ตามกันต่อนะครับ ตี๋เล็กสายมันพันโหด ภารกิจการกู้ SANY SY สองหนึ่งห้า ซี ของ อ่าผู้ควบคุมนะครับป่าเจาะ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ครับ หน่วยกู้ภัยกำลังมาครับ นี่คือ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ก็เป็นทางด้านของเสียทัศน์ ผู้ที่จะเข้าปฏิบัติการช่วยเหลือ ในครั้งนี้ครับ ทำทางเดินมา เคลียร์ต้นไม้เคลียร์ ทางเดินมาบนคันคูนี่นะครับ นี่เป็นคันคูที่ โอ้ มาแบบบูเลยครับ มาแบบบูล้างผลาญเลยครับอย่างนี้ ป๋าเจาะกับหนุ่มเบียร์ก็ ช่วยกันแบกไม้ออกจาก เส้นทางที่ สองร้อย ซี จะเข้ามาปฏิบัติการช่วยกับ เจ้าของไม้นะครับของชาวบ้านที่ปลูกไว้บน คันคูหรือว่าคันนาเนี่ยนะครับ ตามเขตแนวรอบๆอ่าง ภารกิจนี้จะจบอย่างไรนะครับ เส้นทาง ยาวไกลหรือเปล่า ก็ต้องตามดูครับ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ ระยะทางที่บุกเบิกมาจนมาอยู่ท่านี้คือท่าสุดท้ายนะครับแต่ก็คลิปล่าสุดนั้น ถือว่า ไปต่อไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็หยุดอยู่ตรงนี้จริงๆ คอยชมปฏิบัติการกู้นะครับ เกือบจะได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ขยับมาอีก หนึ่งช่วงตัวก็ อยู่ในตำแหน่งที่ พร้อมที่จะปฏิบัติการนะครับถ้าใช้สลิงก็จะยืนอยู่จุดนั้นเลย แต่ถ้าไม่ใช้สลิงก็ทำทางลงมาตรงๆเนี่ยครับด้านหน้านี่แหละครับ สำหรับ เสียทัศน์วันนี้เสียทัศน์นะครับสวมเสื้อกู้ภัย กู้กันไปกู้กันมากู้กันมาแล้วก็กู้กันไป ดูซิว่า ใคร จะ เก็บแต้มได้มากกว่ากัน เสียทัดเองนี่ก็หลายหลุมแล้ว แต่ว่าตอนนี้ป๋าเจาะนั้นนำโด่งอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ในหลุมล่าสุดด้วยครับ นี่ครับงัดเอาตอยูคาลิปตัส เตรียมตัวที่จะ ทำทางเข้าไปเปิดหน้าดินด้านล่างครับ เสียทัด ระดมกิ่งไม้เข้ามา ถ้ารถติดลมและกิ่งก้านใบนี่มีประโยชน์ทั้งหมดเลยครับ ท่อนเล็กท่อนใหญ่ รวมกันไป มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ บิดตัวพร้อมลงแล้วครับ ตั้งลำ ตั้งลำเตรียมตัว เข้าประชิดตัวแล้วครับ เป้าหมายของเสียทัศน์นะครับอยู่ห่างกันตอนนี้ยี่สิบเมตรครับ ถ้าฐานมั่นคงนี่ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับสำหรับหน่วยกู้ภัย มั่นใจ ว่าเอาอยู่นี่ก็ การปฏิบัติการนี่ก็ง่ายขึ้นแล้วครับ ฐานดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆครับ แป๊บเดียวครับ ดูแป๊บเดียวน้ำออกเต็มเลยครับ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันแล้วครับ น้ำอย่างนี้ ฐานอยากหนึบเลยครับ เสียทัศน์ ทั้งตอไม้ทั้งต้นไม้ กิ่งก้านใบดินแห้งโอ้โหครบเลยครับ ถือว่าฐานแน่นครับ ฐานดีมากครับเสียทัศน์สุดยอด เตรียมตัวเข้าประชิดมาเรื่อยๆแล้วครับ ชิดเข้ามาเรื่อยๆครับ ทีมงาน อีกสองหนุ่มรูปหล่อครับกำลังไปเอาสลิงครับหนุ่มเติ้ลกับหนุ่มเบียร์ครับอยู่ด้านหลังนู่น ใช้รถไถนะครับ ใช้รถไถลากมาเดี๋ยวก็จะไปลากต่อมารถไถเข้าไม่ถึง นี่ครับประชิดตัวได้ก็ เริ่มทำการ เปิดหน้าดินด้านหน้านะครับเตรียมตัวจะผูกสลิง อยู่ในช่วงขุดดินเปิดนะครับเปิดหน้าดินบริเวณด้านหน้า หน้าแท็กของ สองหนึ่งห้า ซี ครับ เดี๋ยวอีกหน่อย สลิงก็จะตามมา ไม้ก็จะตามมา โอ้ มีหน้าทิ่มครับ ถอยออกไปก่อน แหมนี่ขนาดว่าฐานได้ดียังยุบเลยครับ อันตรายรอบตัวจริงๆครับ อ้าวเรียบร้อยครับ นมเบียร์ โอ้โห โอ้เดินมาอย่างมั่นใจเลยครับ เรียบร้อยสิครับ ขนาดคนยังจมเลย
จกเลยจกกลางๆไว้
แล้วรถล่ะครับ จะไปเหลืออะไรครับ
ล่างล่างอยู่ล่าง
กำลังพลนะครับหนุ่มเบียร์ เด็กออยเลอร์ ลงไป ขุดหารูครับ หารูเพื่อคล้องสลิงครับ แล้วสลิงก็มาแล้วครับ นี่ ตอนนี้หารูครับ หน้าที่ของเสียทัศน์ SANYsy200c ก็คือ ทำฐานดีๆเตรียมตัวดึงแล้วครับ สลิงเส้นนี้ก็ ยาวประมาณสิบเมตรครับ
ว่าลูกเคยมาอยู่ ข้ากูดีอีกว่า เออ เออ ไปใส่กันเองเลยใส่ลูกไปไป ไอ้ดึงเดี๋ยว ทั้งคู่เลย มันบ่เคยมีหู้เลย
งานนี้เด็กออยเลอร์ของเรานะครับ จบน้องนี้ก็ ต้องบอกได้เลยว่า เป็นฝีมือระดับอาจารย์เหมือนกันละครับในการ ขุดหารูเพื่อคล้องสลิงผูกสลิงเอาติดลมแล้วตอนนี้
ไอ้ยังไม่ไม่นั่นว่าล่ะ พอพอถึงแล้ว ไม่อยู่หันละ น้องตีเนี่ย
โอ้โห ยังหารูไม่เจอครับ
หาเพิ่มหามาเจอ เดี๋ยวเรามันเอากัน
หารูไม่เจอเสียทัศน์เดินกลับเข้ามาเดี๋ยวจะโกยให้ครับ โกยให้สักปุกจีหนึ่ง
เดินเดินเดิน มาเดินมา เดินเดิน เดิน เอาพ่อ ลงไปเลยลงไป ไป
หนุ่มเบียร์ครับลงไปต่อ
เฮ็ดยัง ยังกินเลยทุกอย่างขั้น ชุบไป
เดี๋ยวไป
เฮ้ยโจ๊กโจ๊กโจ๊กโมเมนต์
เอาละเรียบร้อยครับ ของสลิงเรียบร้อย
เฮ้ยกูหมุนมาได้ด้วยนี่
เตรียมตัวครับ ทั้งสองคัน เตรียมขยับตัว ฝั่งของเสียทัศน์นะครับ สองร้อยสี่นี่ออกไปตั้งหลัก ฝั่งของป๋าเจาะก็เตรียมตัวแล้วครับ โอ้น้ำเยอะเลยครับ เตรียมตัวดึง จบสั้นหรือจบยาว จับตาดูให้ดีครับ หนุ่มเติ้ลเตรียมคล้องสลิง จะดึงให้ขึ้นไม้ได้ท่อนหนึ่งก่อนนะครับ ของสลิงแล้วครับ ไปแล้วครับ ดึง โอ้น้ำไหลเป็นทางเลย ไปแล้วครับ ดึงขึ้นไป ไปแล้วครับ รอดไม่รอดครับ โว้ โอ้โหโอ้โหดุเดือดดุเดือด ขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่า โอ้ยังครับยังยังยังไหลไหลไหล มีไหลครับเมื่อสักครู่ครับ เกี่ยวแล้วดึงต่อ โอ้ขึ้นไปแล้วครับ สุดยอด สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก นี่ครับขึ้นจากหลุม ถ้าไม่มีสลิงนี่ก็โอ้ลำบากแน่นอนครับดูลักษณะแล้ว ระยะทางนี่สามสิบสี่สิบเมตรครับ นี่กองเชียร์กองเชียร์เยอะวันนี้ ถอดสลิงเรียบร้อยครับ จบสั้นนะครับ ใช้เวลาดึงแป๊บเดียว ไปแล้ว เปื้อนหมดเลยครับ รถนี่ สภาพนี่โอบไปด้วย ดินสมองครับ โคลนนี่อัดแน่นเลย ดู ดูร่องรอย จบด้วยสลิงนะครับ งานนี้จบด้วยสลิง ระยะทางจากนู่นมานี่สี่สิบเมตรครับสี่สิบเมตรนี่ถึงฝั่ง สี่สิบถึงห้าสิบเมตรได้ ภารกิจจบสิ้นแล้วครับปลอดภัยครับ เจอกันใหม่ ช่วงหน้า ฟ้าบันดาลก่อสร้างครับสวัสดีครับ